รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Hello，大家好，我现在呢是在青磡的天空桥上，玻璃栈道上，这里呢非常非常的美，而且呢非常非常的高。对面呢就是我们的老挝了，来这里呢我觉得非常的值得。สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อ่ะผมอยู่บนสกายวอล์คเชียงคานนะครับ ที่นี่อ่ะสูงมากๆเลยนะครับ ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ อยากบอกว่าทุกคนอ่ะมาเที่ยวที่นี่อ่ะจะคุ้มค่ามากเลยนะครับ สวยมากนะครับทุกคน แล้วก็อากาศก็ดีมากนะครับ โอ้วันนี้อ่ะตื่นเต้นมากๆนะครับจนลืมเปิดรายการนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมแองกัสครับ วันนี้ผมอยู่ที่เชียงคานนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปชุมชนไหนโปรดติดตาม泰酷之旅ชุมชนไทยเท่นะครับ走吧ไปกันครับ ชุมชนไทยเท่สัปดาห์นี้ ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ซึ่งผมเดินทางมาด้วยเครื่องบิน จากดอนเมืองกรุงเทพมาลงที่สนามบิน จังหวัดเลย ต่อด้วยแท็กซี่ เพื่อเดินทางมาที่เชียงคาน ซึ่งจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงครับ ขอโทษครับ ที่นี่มีคนนั่งไหมครับ
อ๋อว่างค่ะเชิญค่ะนั่งได้ค่ะ
ครับงั้นขอนั่งด้วยกันนะครับ
ค่ะนั่งได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแองกัสครับ ผมเป็นคนจีนครับ นี่เป็นครั้งแรกผมมาเที่ยวที่นี่นะครับ ผมรู้สึกที่นี่อะสวยมากเลยนะครับ ผม
อืม
อยากเอ่อเรียนรู้ประวัติที่นี่นะครับ แล้วก็ผมอยากไปเที่ยวชุมชนแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็
อืม
มีชุมชนไหนแนะนำบ้างไหมครับ
เชียงคานน่ะมีที่เที่ยวหลายที่มากแต่ถ้าน้องสนใจอยากจะเที่ยวชุมชนนี่พี่ไก่มีชุมชนหนึ่งค่ะที่อยากแนะนำก็คือชุมชนนาป่าหนาดบ้านไทยดำค่ะห่างจากเชียงคานไปประมาณสิบห้ากิโลเองค่ะไม่ไกลค่ะ
อ๋อครับ
น้องจะได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้านแล้วก็เรื่องอาหารการกินเรื่องการแต่งตัวและโดยเฉพาะเขาจะมีของฝากของที่ระลึกค่ะตุ้มนกตุ้มหนูซึ่งจะเป็นสินค้าที่เขาทำเป็นของมงคลอย่างเงี้ยค่ะเป็นของฝากเนี่ยค่ะ
อืม เมื่อกี้อะได้ยินพี่พูดว่าบ้านไทยดำ
ใช่ค่ะ
เอ่อขอ อธิบายไทยไทยดำหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อไทยดำเหรอคะเขาจะมีชุดประจำของเขาหมู่บ้านนี้เขาจะใส่ชุดสีดำเลยค่ะทั้งตัวทั้งชุดเลยทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงเนี่ยเขาก็เลยเรียกว่าบ้านไทยดำ
นี้แล้วก็ อ๋อบ้านไทยดำอืมน่าสนใจมากเลยนะครับงั้นผมจะไปที่นั่นนะครับครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องไปต้องไปเช่า ขอให้เที่ยวสนุกนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวบ้านนาป่าหนานะครับโจบ้าไปกันครับพี่ครับไปบ้านนาป่าหนานะครับ我现在呢是在青磡的这个三轮车上，正要正要去半拿巴拿的路上，感觉天气非常的好，然后呢，这个风也特别舒服。ตอนนี้ผมกำลังไปบ้านนาป่าหนานะครับ รู้สึกอากาศก็ดีมาก แล้วก็มีลมมาก็รู้สึกสบายมากครับอืมแล้วก็รถเอ่อรถนี้ก็รู้สึกเท่มากครับผมใช้บริการรถสกายแลตเพื่อเดินทางจากเชียงคานไปชุมชนไทยดำที่บ้านนาป่าหนาจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับขอบคุณครับทุกคนนะครับตอนนี้ผมถึงบ้านนาป่าหนาแล้วนะครับ
ขั้นละกว่าสวัสดีครับ ผมลุงเพชรนะแล้วก็ทราบข่าวว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนจะมาเที่ยวที่นี่ พวกเราก็เลยมารอต้อนรับที่นี่นะฮะ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมแองกัสครับผมเป็นคนจีนครับ
ก็ยินดีต้อนรับเดี๋ยวจะพาเที่ยวชมแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ที่มีที่นี่
ครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปซึมซับความเป็นไทยดำนะครับโจบะไปกันครับ
คุณลุงเพชรตะบองนะจะพาชมที่เก็บของเก่าแก่โบราณนะฮะหรือพิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้เยาวชนลูกหลานรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาของไทยดำแล้วก็เรามีสิ่งของต่างๆที่เป็นของโบราณสมัยบรรพบุรุษเราแล้วก็ได้สะสมจากชุมชนแล้วก็มาเก็บรวบรวมไว้ที่นี่นะเพื่อการศึกษา
ครับ อ๋อ อืม คุณลุงครับผมสงสัยนิดนึงว่าเอ่อชาวไทยดำอ่ะมีความมีประวัติความเป็นมาอย่างไงครับ
ชาวไทยดำนั้นตามที่เราได้ศึกษาค้นคว้านะก็มีความเป็นมายาวนานพอสมควรนะครับ
อืม
ดั้งเดิมนั้นอยู่ที่อาณาจักรหนองแสเช่นอยู่ในแผนที่นี้นะ
อืม
อาณาจักรหนองแสคือบริเวณนี้อยู่มณฑลยูนานของจีนนะ
อืมมณฑล
แล้วก็
ยูนาน
เมืองหลวงชื่อว่าเมืองตาลีฟูต่อมาได้อพยพมาตรงนี้เมื่อเมื่อเรา ล่มสลาย ซึ่ง คนไทยได้แตกเป็นหลายๆกลุ่มนะ กลุ่มไทยดำมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อยู่เหนือประเทศลาว ก่อนที่เราจะได้อพยพเข้ามาที่ที่ตรงนี้เมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มาตั้งตรงนี้
อ๋อน่าสนใจมากนะครับ
ครับ
งั้นคุณลุงเอ่อขอพาผมไปเที่ยวชมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้ มีมะกรอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ามะกรนะใช้สำหรับเสี่ยงทายของ
อ๋อ ครับ
หนุ่มสาว
อ๋อครับ
บางทีเรามีเวลาเราจะได้โยน เสียงดูว่าจะได้แฟนไทยดำไหม
อ๋อครับครับ
<laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับ
ครับโอ้คุณลุงครับ อันนี้สวยมากเลยนะครับ
อ๋อ
เอ่อสิ่งนี้เรียกว่าอะไรครับ
ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าตุ้มนกตุ้มหนู
ตุ้มนกตุ้มหนู
เป็น ตุ้มนกตุ้มหนูของไทยดำ
อ๋อตุ้มนกตุ้มหนูอ๋อครับ
เป็น สิ่งของที่เป็นสิริมงคล ผู้ใดมีติดบ้านเรือนก็จะโชคดี
อ๋อ
ร่ำรวย มีความสุข เพราะว่าประกอบไปด้วย บ้านนะแล้วก็อันนี้ก็ตัวป้องกันภัย อันนี้เรียกว่าตุ้มตุ้มนกตัวนี้เรียกว่าตุ้มหนูตัวนี้นะฮะอันนี้สุดท้ายนี่หัวใจไทยดำ
ทุกคน อ๋อหัวใจครับ
เอ อ
ทุกคนครับอันนี้สวยมากอ่ะ แล้วคุณลุงครับผมอยากเอ่อลองทำเอ่อหัวใจไทยดำได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้ได้ก็เดี๋ยวจะมีคนที่ทำเก่งๆพาทำนะ
อืม
เราก็เลยได้เรียน
ครับทุกคนครับแล้ววันนี้ผมจะได้ทำ ตุ้มนกตุ้มหนูหัวใจไทยดำนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับงั้นจบปะไปกันครับ
หัวใจไทยดำ ปกตินักท่องเที่ยวหรือว่าคนมาเยี่ยมเยียนเราก็จะพาทำของที่ระลึก
อืมแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะพาทำอันนี้
ครับ
ลองลองดูเนาะ
ครับได้ครับแล้วให้
เราจะทำทีละอันละอันแล้วค่อยมาผูกติดกัน เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวให้คุณแม่สอนให้หน่อยได้ไหมครับ
ให้
จ้าได้ค่ะ
คุณแม่คุณแม่คำใส
ครั บทุกคนครับวันนี้อ่ะผมจะได้ลงทำหัวใจไทยดำนะครับ
นี่ ก่อนจะทำก็จะมีไม้สองอัน
ครับสองอันครับ
ก็จับไว้จ้ะ แล้วก็เอาด้ายไปพันเข้าไม้ เออเออเออ
นี่หนึ่ง สอง
เอาให้มันแน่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 น เออแล้วก็คีบไม้ออก
ครับแล้วก็ แบบนี้เหรอครับ
จ้ะ
แล้วก็
อืม อืมหมุนไปหมุนหมุนไม้ไป
ต่อไป
หมุนได้ไปหาไม้ทีละอันละอัน
อืม อืม
อืม เออ
แบบนี้ถูกไหมครับคุณแม่
ได้ได้ได้
ได้คุณลุงครับ ทำไมอันนี้ทำไมเรียกว่าเอ่อหัวใจดำครับ
หัวใจไทยดำหัวใจคนไทยดำ
เอาหัวใจไทยดำ อ๋อนี่หัว
หัวใจของคนไทยดำ
อ๋อ หมายความว่าแบบนี้ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก
อ๋อมี
เออแล้ว
พ่อแม่
ลูก
พ่อแม่ลูกเราต้องอยู่ด้วยกันครับ
เออ
จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
เป็นครอบครัว
อืม ใช่ครับคนที่อบอุ่นครับ
อืม
อันนี้ต้องใส่ใจทำนะครับต้องแล้วก็ อันนี้เรียกว่า หัวใจไทยดำครับต้องใส่ใจทำ ตั้งใจทำครับ
อืมแต่ว่า
อ่าทุกคนนะครับผมทำเป็นแล้วนะครับ
ได้หนึ่งห้องแล้ว
ครับ
มัดมัดเอ่อผูกเอ่อมัดเอ่อ
อ๋อ
ผูกเข้าไป
โอเค
ตอนนี้ผมทำเศษสามอันแล้วนะครับแต่ไม่รู้สึกไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่ากันครับ จริงแล้วอ่ะถ้าอยากทำอืมสวยงามอ่ะต้องใช้เวลาต้องตั้งใจทำนะครับทุกคนอืมคุณแม่ครับทำเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อครับ
ต้องประกอบกันให้มันเป็นสามห้องหัวใจต้องสามห้อง
วาง
ครับ โอเค เรียบร้อยครับ แนะนำคุณแม่ครับ ถ้าอันนี้เป็นเอ่อคนแม่ช่วยทำอ่ะถ้าอันนี้แปลว่าคนแม่
คุณพ่อคุณแม่ลูก
คุณพ่อ ต้องต้องเป็นครอบครัวเหรอครับ
จ้ะ
อ๋อครับ
นี่เอาเข็มกัด
ครับ
สอดอย่างนี้สอดทางนี้ทางนี้ด้านนี้ด้านนี้
ด้านนี้เหรอครับ
เออเป็นอันว่าเสร็จพิธีสวยมาก
ตะเดงสวยไหมครับทุกคนฟังเสียงแล้วนะครับอืมผมรู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะครับ
จ้ะ
<laughs> ที่ได้ที่ได้เรียนรู้วิธีการทำ
สวย อืม
เอ่อหัวใจไทยดำครับ
ใช่
今天我非常的开心，能够学到呃在曼谷以外这种呃非常独特的文化，在泰国的每个不同的村落里，他们都有自己独特的文化，我觉得非常的自豪。เมื่อกี้ผมพูดว่าผมได้เรียนรู้เอ่อวัฒนธรรมพิเศษพิเศษแบบนี้อ่ะผมดีใจมากได้อืมไปเที่ยวที่นี่แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมที่นี่ครับผมรู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะครับ
แม่ก็ดีใจมากที่หนูมาหาไทยดำพวกเรา
ครับขอบคุณมากครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่คุณลุงครับช่วยผมทำแบบนี้ครับ
จ้า จ้า จ้า
หัวใจไทยดำทุกคนครับหัวใจไทยดำครับ
อ้าวอันนี้เป็นที่พักโฮมสเตย์ของเรานะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพัก
อืม ครับโหสวยมากเลยนะครับ
เดี๋ยวน้องเข้าไปพักผ่อนก่อนนะตอนเย็นๆจะมีอาหารอร่อยๆไว้ให้เราทานได้เลย
ครับโอ้ผมอ่ะขอไปเข้าครัวได้ไหมครับพอดีอะผมก็อยากเอ่อเรียนรู้ทำอาหารเอ่อไทยดำนะครับ
ไม่พักใช่ไหมไม่พักก่อนใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับผมอยากอยาก
โอเคได้ได้
ครับครับงั้นงั้นคุณลุงรอแป๊บหนึ่งครับโอเคเรียบร้อยครับคุณลุงครับงั้นเราจบปะไปกันครับ
ได้ได้
ครับทุกคนครับวันนี้ผมจะได้ทำเมนูสูตรพิเศษของชาวไทยดำนะครับคุณแม่ครับเอ่อเมนูนี้เรียกว่าครับเรียกว่าอะไรครับ
จุ๊บผักค่ะ
จุ๊บผับ
จ้ะ
จุ๊บผับมันมีประวัติความเป็นมาอย่างไงครับ
อ๋อตั้งแต่ปู่ย่าบรรพบุรุษมาเกือบถึงสองร้อยปีแล้วค่ะ
อืม
เราก็ทำต่อกันมาเรื่อยๆเราก็สืบวัฒนธรรมมาแล้วก็ถ่ายทอดปู่ย่ากับพ่อแม่มาแล้วก็ทำเมนูอาหารจุ๊บผักตั้งแต่ลูกๆรุ่นหลานมาก็ทำเป็นทุกคนเลยค่ะจุ๊บผัก
ครับ หมอ อืมอืมครับน่าสนใจมากเลยนะครับ
สุดยอด จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็จะได้เตรียมเครื่องปรุงก่อนนะคะ
ครับ
เริ่มแรกก็จะมี ข่ากระเทียมพริกเผาเกลือมีน้ำต้มปลาร้าแล้วก็น้ำปลา
ครับ อ่าน้ำปลาด้วยครับ
แล้วก็จะมีผักชีจ้ะ
ผักชี ครับครับ
แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูมะเขือพวงแล้วก็ยอดฟักทองแล้วก็บวบด้วย
อืม อ๋อ
ผสมกัน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นใบย่านางอาหารหลักไทยดำค่ะ
เศษอาหาร ครับเราต้องทำยังไงต่อครับ
น้องต้องเอาที่เราเตรียมผักเตรียมเห็ดหูหนูลงในหม้อเลยครับ
ครับ
เทลงเลยค่ะเทหมดเลยค่ะ
หมดเหรอครับ
แล้วก็เอามะเขือพวงลงก่อน จ้ะ โอเคเอาผักลงค่ะ แล้วก็เราตั้งไว้สัก ห้านาที
อ๋อเราต้องรอห้านาทีให้ให้มัน
แล้วก็ใช้ฝาจ้ะ ใช้ฝาให้มันสุกก่อนโอเคนะคะ
อ๋อให้มันสุกก่อนครับ ทุกคนถึงเวลาแล้วนะครับห้านาที
อ่าแม่เปิดฝาแล้วนะ
ครับ ตะดังว้าว
นี่ ตักขึ้นมาค่ะ
อ๋อนี่
ซ่อนขึ้นมาจ้ะเอามาเลยขึ้นมาเลยลูก
ทุกคนครับยังไม่ได้ทำเสร็จเลยหิวแล้วนะครับ
ขั้นตอนต่อไป เอาโขลกเครื่องปรุงอันนี้ใส่ ข่านะคะ
อืมครับใส่ใส่หมดเหรอครับ
ข่าเทใส่ สาใส่หมดเลย กระเทียม
กระเทียมหมด
ค่ะแล้วก็
เกลือ
เกลือหน่อยเดียวนะลูกนิดเดียว
นิดเดียวเหรอครับ
ค่ะโอเคโอเคพริกเผา
ครับ ที่
พริกป่น
ผมชอบ
ลงมา
อืม
โอเคแล้วก็โขลกนะ
ผมชอบมาก
จะเริ่มพิธีปรุงแล้วนะ
อืม
น้องตักพริกกับอันนี้ใส่ลงไปในกระมังโอเคค่ะ
อ๋อนี่เหรอครับหมายถึงว่าแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะ
ผักชี
ผักชีโรยหน้า
ให้หมด
เทหมดเลยโอเค
ครับ
คลุกขึ้นมา
อืม
เอ่อให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะน่าทานไหมคะอะไรเสร็จแล้วค่ะ
อาดาเสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมอ่ะลองชิมก่อนนะครับ
จีบไปไหม เป็นไงมั่งสุดยอดไหมคะ
嗯，那สุดยอดครับอร่อยมากๆเลยครับทุกคน
อร่อยเหรอ อ๋อ เก่งมาก
很好很好吃。我觉得有点想哭，像感觉像我妈妈做的一样，真的非常好吃。นี่ก็ผมพูดว่าอร่อยมากนะครับรสชาติเหมือนฝีมือแม่นะครับ อร่อยมากเลยครับ
ซอไดยอน
ซอดยอน
ขอบคุณครับ
อ่ะซอดยอนขอบคุณคร
เป็นคำขอบคุณไทยัดำค่ะ
บ ครับขอบคุณครับ大家，这就是我们的晚餐啦。ทุกคนครับ นี่ก็คืออาหารเย็นของวันนี้นะครับ นอกจากจุจุผักครับ
ผัก
แล้วก็ยังมี
แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ค่ะ
แล้วก็นี่คือ
ทอดไข่เจียว
อ๋อ ทอดไข่เจียวครับ ครับน้ำผมขอลองชิมหน่อยครับ
ข้าวเหนียว จ้ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยนะครับทุกคน อร่อยครับ เหมือนก๋วยเตี๋ยวหอยของกวางสี กวางสีคือเมืองของจีนครับ
ของจีน
อืม ใช่ อาหารคล้ายๆกันผมรู้สึกครับ
ข้าวเหนียวกลับด้วย
อ๋อ มีข้าวเหนียวด้วยครับ แล้วก็ต้อง
อันนี้ห่อนี่ห่อเอาห่อนี้ก็ได้เอาไปเอาห่อนี้ก็ได้
หรือว่าจะเอาห่อ
อืม ครับ อืม อร่อยมากครับ
อร่อยไหมคะฝีมือน้องทำเองนะน่ะ
ครับ อาหารเนี้ยผมรู้สึกถูกปากมากเลยนะครับ อร่อยมากๆครับ ทุกคนครับ เมื่อคืนนะผมนอนหลับสบายมากเลยนะครับ แต่วันนี้อ่ะผมอยากเป็นชาวไทยดำแต่งชุดไทยดำนะครับ แม่ครับ เอ่อ ต้องแต่งยังไงครับ
ค่ะต้องต้องใส่กางเกงก่อนนะคะ
อ๋อ กางเกงก่อนเหรอครับ
ค่ะ ดูกระเป๋าด้วยกระเป๋าเราใบอ่ะโอเค
กระเป๋าเอ่อนี่มันเป็น
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวมเลยค่ะ
现在啊，穿上这套衣服，感觉非常的自豪和骄傲，因为我的爷爷是少数民族布依族，他们穿的衣服呢也和这个很像，所以穿完之后呢，感觉我很想念我的爷爷。เมื่อกี้ผมพูดว่าเอ่อได้ใส่ชุดแบบนี้อะผมรู้สึกภูมิใจมากเลยนะครับ เพราะว่าปู่ของผมอ่ะก็เป็นชาวปูอี แล้วก็ใส่ชุดแบบนี้คล้ายๆกันครับ แล้วก็ผมได้ใส่แบบนี้ผมรู้สึกคิดถึงปู่มากเลยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังเรียนรู้ภาษาไทยดำนะครับ
มื้อนี้ฮะอ่านอ่านน้ำหลังไอ้ลุงแห้งๆนะเพื่อว่าเสาอีได้ฮู้อันนี้อ่านมาซะละกอไก่
กอไก่
เอ่อกอไก่กอเกอ
กอเกอ
เกอแม่น
คอขาว
เอ่อตัวไทยนั่นเป็นขอขอไข่นะ
我觉得泰语的发音已经很难了，结果这个他们泰ดำ的语言感觉更难，发音更难。เมื่อกี้ผมพูดว่าการออกเสียงภาษาไทยยากมากแล้ว แต่การออกเสียงภาษาไทยดำอ่ะรู้สึกยากกว่าอีกนะครับ แต่ผมจะพยายามเรียนให้ได้เลยนะครับ刚才呢，能够和大家一起跳舞，感觉非常的开心。然后呢，感觉跟大家都是一家人一样的感觉。เมื่อกี้ผมพูดว่าใต้เต้นรำพื้นบ้านกับชาวไทยดำผมรู้สึกสนุกมากเลยนะครับ แล้วก็เหมือนครอบครัวเดียวกันเลยนะครับ การได้สวมบทบาทเป็นชาวไทยดำในทริปครั้งนี้ เปิดโอกาสให้ผมได้สัมผัสถึงเสน่ห์อันน่าประทับใจของชุมชนบ้านนาป่าหนาดที่นี่พวกเขาได้รวบรวมและสืบสานวัฒนธรรม วิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวไทยดำเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความอบอุ่น นอกจากนี้ยังมีการจัดสรรรายได้อย่างเป็นธรรมให้แก่สมาชิกทุกคนในชุมชน ทั้งผู้ใหญ่และเยาวชน สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งและความสามัคคีของชุมชนแห่งนี้ ประสบการณ์ครั้งนี้จะเป็นความทรงจำที่มีค่าตลอดไปสำหรับผมอย่างแน่นอนครับ 这次两天一夜的行程，我觉得非常的难忘，因为这里的村民非常的可爱和善良。在这里呢，我学会了他们的语言，学会了做他们的菜，然后呢，还学会了他们的文化，了解了他们的文化。我觉得他们应该也为自己而自豪吧。เมื่อกี้ผมพูดว่าทริปนี้อ่ะส่งวันหนึ่งคืน ผมรู้สึกประทับใจมากๆนะครับ เพราะว่าชาวไทยดำเอ่อน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลยครับผมมาที่นี่ผมได้เรียนรู้ภาษาอาหารแล้วก็วัฒนธรรม ผมรู้สึกภูมิใจมากๆกับชาวไทยดำพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวเชียงคานกับชุมชนไทยดำนะครับ ผมมั่นใจว่าทุกคนจะประทับใจมากๆเลยนะครับ ส่วนครั้งหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน ขอโปรดติดตาม泰酷之旅ชุมชนไทยเท่นะครับ เย้
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม